ปืนเล่อยู่นอกพี่ก็มองเยอะนะ
กระจายกระจายเล่นกับปืนอยู่นอก
ไม่มีครับ
ไอ้นี่เป็น ไอ้นี่ตังนี้
นี่กับปืนอยู่นอกตรงนี้เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
นั่นเราเตือน
ว่าบอยอยู่เลย
ไม่ครับเดี๋ยวนั้นไอ้ลงมามันลงมาตาที่บ้านนี่หมอบตัวว่าเจ้ามัน ถึงไม่รู้ก็ใจก็แว่งอะไรจะไม่รู้ก็ไปจ้ะ
อ๋อ
เอาเลยครับ ไอ้นี่ ปืนเล่อยู่นอกพี่ก็มองเยอะนะ
กระจายกระจายเล่นกับปืนอยู่นอก
ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ควนเนียงจังหวัดสงขลาร่วมกับชุดสืบสวนจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 เข้าปิดล้อมจับกลุ่มนายธีรพงศ์หนูแทนหรือบอยอายุ 34 ปีมือปืนรับจ้างอันดับที่ 206 ค่าหัว 100,000 บาทตามปฏิทินหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกปีนี้เลยครับไปล้อมจับตอนที่กบดานอยู่ในสวนยางพาราบ้านโค้งไอ้ชะหมู่ 4 ตำบลควนรูอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงบ่ายโมงวันนี้ครับคือจับกันคาเปลเลยสภาพก็อย่างที่เห็นกินนอนในสวนยางพร้อมเพ่นตลอดเวลา และยึดอาวุธปืนยาวแบบใช้ลมแรงดันสูงติดลำกล้องวางอยู่ข้างจอมปลวกกระสุนหัวโดม 11 นัดยาบ้า 4 เม็ดไอ้นิดหน่อยครับและก็มือถือ 1 เครื่องบอยธีรพงศ์คนนี้ร้ายครับเพราะนี่คือมือปืนที่ยิงถล่มนายประสานคงนุ่นหรือหมีป่าบอนผู้รับเหมาเสียชีวิตที่จังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับคดีดังเลยตอนนั้นยิงถล่มด้วยปืนอาก้าและก็ M16 ยิงถล่มต่อหน้าเมียเลยครับหมีป่าบอนนี่ยังเป็นคนสนิทของนักโทษชายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดด้วยนะครับ และบอยคนนี้ก็เคยหนีรอดการจับกุมมาได้ทีหนึ่งแล้วครับตอนที่ตำรวจสอบสวนกลางและชุดสืบสวนภาค 9 เปิดปฏิบัติการเทคดาวมาเฟียตรวจค้น 15 จุดพื้นที่จังหวัดสงขลาและพัทลุงเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมปีที่แล้วครับในคดียิงหมีป่าบอนนี่แหละครับตอนนั้นบอยกบดานอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลรัตภูมิอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาแต่ว่าหนีไปได้ครับและหนีไปเรื่อยๆนอนไม่เป็นที่ไม่เป็นทางสุดท้ายวันนี้ก็มานอนอยู่ที่สวนยางที่นี่แล้วก็ game over หยุดอยู่แค่นี้แต่ว่าจากการสอบสวนยังปฏิเสธนะครับ คดียิงหมีป่าบอนนี่มีผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ 9 คนครับ ในจำนวนนี้ก็มีทั้งเชษฐ์มาดังและก็กำนันทูลรวมอยู่ด้วยครับ ก็จับกันไปก่อนแล้ว สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ กับการสืบจนรู้จนจับมือปืนคนนี้ได้ของชุดสืบสวนสภ.Khuan Niang และก็ชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนภาค 9 นี่คือภาพที่ชาวบ้านอยากเห็นจริงๆ และดูสภาพมือปืนสิครับ หนีจนแทบไม่มีที่ซุกหัวนอนเลย เพราะว่าถูกตำรวจไล่ล่าไล่บี้ จนหนีแทบไม่มีแผ่นดินจะอยู่เลยครับ